สวัสดีครับพบกับรถกระบะสุดแกร่ง Nissan Navara รุ่น LE ปี สองพันเจ็ด คันนี้ รถบ้านมือสองสภาพพร้อมใช้งาน ที่มาพร้อมดีไซน์ อันเป็นเอกลักษณ์ เริ่มกันที่ด้านหน้า กระจังหน้าแบบโครเมียมสวยงามโดดเด่น พร้อมโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ตรงกลาง โคมไฟหน้าแบบ multi-reflector ให้แสงสว่างชัดเจนช่วยให้ปลอดภัยทุกการเดินทาง กระจกมองข้าง และมือจับเปิดประตูแบบโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถครับ บันไดข้างที่ติดตั้งมาให้ช่วยให้ขึ้นลงรถได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ตัวรถสีดำสวยงามอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับ แต่โดยรวมยังดูดี รถบอดี้เดิมๆ ไม่เคยมีชนหนัก คิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้ครับ ช่วยป้องกันแสงแดดและฝนสาดเข้ามาในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมติดรถ พร้อมอย่างสภาพดีพร้อมลุยในทุกเส้นทาง กระบะท้ายกว้างขวางติดตั้งแม็กไลเนอร์ปกป้องกระบะท้ายจากการขีดข่วนมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมบรรทุก มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ขุมพลังดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยผ่านการปรับแต่ง ให้กำลังที่แรงและประหยัดน้ำมันครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดครับ เปิดประตูเข้ามาชมภายในกันบ้างครับ ห้องโดยสารออกไปในแนวโทนสีน้ำตาล เบาะหนังเดิมๆสะอาดครับสภาพดี เบาะเป็นเบาะปรับแบบแมนนวลครับ นั่งสบายไม่อึดอัดครับ ตัวแคปสามารถเปิดได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยจะบรรทุกของหรือนั่งโดยสารก็สะดวกสบายครับ มาต่อในส่วนของเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์สวยงามบอกรายละเอียดต่างๆ ที่จำเป็นครบถ้วนชัดเจนครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร โดยประมาณ มาต่อในส่วนของเกียร์ครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงาน หายากมากๆครับในรุ่นนี้ ขับขี่ง่ายสะดวกสบาย มาต่อในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงครับ ได้เป็นวิทยุเดิมๆติดรถ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน แอร์เย็นฉ่ำ เพลงเพราะครับ พร้อมให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง เครื่องยนต์และเกียร์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ รถขับดีครับ พร้อมใช้งาน ขับทางไกลได้สบายๆ เล่มทะเบียนและเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพร้อม และพร้อมเลขทะเบียนสวยๆ ตองห้าครับ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ยังต่อรองได้อีกนะครับ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่คุ้มค่าคุ้มราคา Nissan Navara LE ปี สองพันเจ็ด คันนี้ คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายได้ โดยตรงครับ โดยจะมีรายละเอียดเบอร์โทรข้อมูลการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ